ฝนตกฝนตกฝนตกยังไม่ได้กู้ผ้าเลย สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล กับการใช้ชีวิตในต่างแดนครับ มาพ้อกับบรรยากาศหลังเลิกงานแล้วผมพี่น้องอาทิตย์นี้ก็เข้ากะเช้าเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่เท่าใดพี่น้องวันจันทร์ที่สิบบ่ที่สิบที่สิบเอ็ดนี่แหละนะครับผม อู้หนาว วันจันทร์ที่สิบเอ็ดธันวานะครับผมเราก็เลิกงานครับผมนี่ ผ้าก็บ่ได้กู้อยู่ครับผมพี่น้องเดี๋ยวกู้ผ้าก่อนฝนตกครับผมนะ ตกหน่อยทั้งแซะทั้งแซะอยู่ครับผม เออเอาไว้อีกสิก่อน มันบ่ฮ้อนหรอกเนาะพี่น้อง นี่ครับผมเดี๋ยว เข้าไปข้างในก่อนปิดไฟ ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ครับผมห่อเข้าไปกินอาทิตย์นี้ก็ได้ นะครับผมห่อเข้าไปกินคือเก่าเลยพี่น้อง ก็ได้เมนูอัน ยอยบ่ฮึหรืออีหยังนี่ล่ะนะครับผม หนาวเย็นแต่ว่าก็บ่บ่หนาวปานใดครับผม หลายมื้อเลยเด้อากาศอากาศเป็นบ่หนาวนะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นเอา เอาก็จังเอาฝนที่ตกนี่แหละนะครับผมอากาศเดึกก็บ่บ่เย็นปานใด เมื่อวานนี่ก็เป็นร้อนๆซ้ำเมื่อวานวันอาทิตย์นะครับผมพี่น้อง นี่แหละครับผมบรรยากาศร้อนๆแล้วล่ะนะครับผมนี่ เปิดไฟไว้แล้ว เฮ้ยไง เดี๋ยวเราก็เฮ็ดเรากินไว้กินแล้วมื้อนี้นะเฮ็ดเรากิน ไว้ซะก่อนนะครับผมมีเรากินแล้ว บ่ได้เฮ็ดเรากินไว้เด้เมื่อวานนี้ก็ได้ นะครับนี่ หุงข้าวไว้อยู่นะครับผมแต่ว่า มื้อนี้ที่เสนอเมนูอันนี้ครับผมง่ายๆเลยให้ได้หลับได้นอนแต่เว้นเนาะพี่น้องเมื่อยนะครับผมโอ้ยางลอยเลยเปลี่ยนกะนี่เป็นตลอดเลยพี่น้องบ่ชินจากเที่ย ผมสิผัดหมู ผมสิผัดหมูใส่กับผักกาดขาวใส่กับถั่วงอก ใส่ผักหลายๆนะพี่น้อง ผัดผักใส่หมูแล้วก็ผงกะหรี่โรยนิดหน่อย แซ่บๆเหมือนกันเลยนะครับผมพูดนะ ไปซื้อผักมาเมื่อวานนี้ครับผม เย้ คุณครับ ผัก ต้นหอม อันนี้ก็ถั่วงอกครับผมนี่ แล้วก็ผักกาดขาวนี่ที่ใส่หลายๆอย่างใส่กันเลยนะครับผม รับรองว่ารสชาตินี่ อือหือ แซ่บๆเลยละนะครับไปครับผมเดี๋ยวเปลี่ยนผ้าเปลี่ยนแพรจากน้อยก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยมาเบิ่งบรรยากาศที่นายูนากินแซ่บๆเหมือนกันนะครับผมบรรยากาศหลังเลิกงานมื้อนี้เมนูเด็ดแซ่บเออเรียบร้อยครับผมเบิร์น หัวบางแง่พี่น้องประมาณสามโลพอดีนะครับผมอันนี้หัวละหนึ่งร้อยเยนนะครับผมเนี่ยถ้าคิดเป็นเงินบ้านเราประมาณยี่สิบสี่บาทแล้วผมหัวหนึ่งเนี่ยพี่น้องเพราะว่ามันหน้าหนาวผักอันนี้ถูกนะครับผม ไปไปนี่กะซิซอยผักซะก่อนครับผมเพื่อที่ใส่ผักกาดขาวพร้อมใส่ถั่วงอกพร้อมแล้วก็ใส่ต้นหอมพร้อมใส่อันหมูนะครับผมพี่น้องสูตรง่ายๆบ้านๆจวดจ้าดฟาดบึ้มฟ้าวเฮ็ดฟ้าวหลับฟ้าวนอนไปนอนฟังเสียงฝนตกเจ้าแจ๊ะเจ้าแจ๊ะเจ้าแจ๊ะมื้อแลงครับผม ถั่วงอกครับนี่ ต้นหอมครับ หมูสไลด์ครับผมนี่ บ่ใส่หลายใส่นิดเดียว เน้นผักครับผม ปั๊บนี่เรียบร้อยครับผมจวดจัดฟาดบึ้มอีหลีเดี๋ยวล้างผักจักหน่อยก่อนไปนะครับผมพี่น้อง นำเลยครับเดี๋ยวมันสิดึก เฝ้าเฮ็ดเฝ้าหลับเฝ้านอนครับผมพี่น้อง อืม เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วครับผมนะพี่น้องจวดจัดฟาดบึ้มอีหลีครับผมยังบ่ถึง ยังบ่ถึงสามสิบนาทีเลยที่เรียกบ่ซื้อย่างแล้วนะครับผมนี่พี่น้องมากินกันเสร็จละอันนี้ก็กินข้าวแลงพร้อมเอาห่อไปกินโรงงานพร้อมนะครับผมข้าวก็พร้อมละอันนี้เซตเป็นเมนูแบบว่า อาหารจานเดียวก็แล้วพี่น้อง ตักราดข้าวกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเลยนะครับผมนี่ล่ะ เฮ็ดเลิกงานมากันมาเฮ็ดอายุในกินจังซี่แหละครับผมกิจวัตรประจำวันเนาะ <laughs> มันบ่คือบ้านเฮาเด้บ้านเฮาแวะ นำข้างทางแวะนำตลาดนัดก็ได้บ่ได้หยังมื้อแลงเนาะครับผมพี่น้องอยู่นี่ก็ต้องได้ ซอยเหลือเจ้าของเอาเองนะครับผมคันถ้าว่าไปกินข้าวตามซูเปอร์ตามเซเว่นจังซี่นะครับผมพี่น้องไปเดี๋ยวผม จัดแจงในยุทธในกินผมก่อนนะครับผมพี่น้องแซ่บๆเลยล่ะมื้อนี้ครับผมสุดยอดอีหลี นี่ครับผมจัดจัดฟาดเบิ่มพี่น้องสำหรับเมนูมื้อนี้ก็เลยนะครับผมไปไปกินข้าวแลงนำกันแซ่บๆเลยครับผมควันหุยๆเลยพี่น้องหอมๆครับผม มาครับผมมานะครับกินข้าวแลงนำกันที่เก่ามุมเดิมนะครับผมนี่ อืมล่ะ ป๊าบพี่น้อง อืมเนาะ ยังแซ่บเดี๋ยวเฮ็ดมือเฮ็ดแจ่วน้ำปลาไปกินพร้อม อืม น้อยๆนิดนะครับผมเข้านิดเดียวอย่างนี้นะ ตัวใส่หนูกินย่างหลายเลย อือหือ ผัดถั่วงอกเนาะ ผัดถั่วงอกผักสดหมูสไลด์ อืม มันก็ยังสี่ตัวให้กินเองอะครับผมให้กินเองมันถึกปากเด้มันแซ่บไปเบิดเด้ อืม โอ้ยสมัคร <coughs> โอ้ผักสดๆ อื้อหือ เฮ็ดอันไตเนี่ยพี่น้อง เฮ็ดไอ้พริกน้ำปลาจากน้อยนี่ครับผมยังแซ่บเลยนะ <coughs> มันสิหอมน้ำปลาเนาะ น้ำอื่นเราไปกินโรงงานเสียพริกน้ำปลาไปนำ ฝนตกครับผมนะมื้อน่ะ ทั้งแซะทั้งแซะอีนะครับกับกับกับบ่ตกแฮงหรอกพี่น้อง ตกพอลิ้นลิ้นนี่แหละนะครับผมจะเปียกย้อนได้กันแข่งกันเด้ อืม เหมือนตากับบ่ขึ้นเฮ็ดงานมื้อเนี่ยโอ้ยว่าแม่นสิหลับกลางอากาศครับพี่น้องเอ้ย เป็นตลอดเลยคันได้เปลี่ยนกะนะครับผม วันจันทร์วันอังคารวันพุธกับใครแน่แล้วนะครับผม นี่ละเมนูสิ้นเดือนครับ กินผัดผักก็เมนูสิ้นเดือนนะ เมนูต้นเดือนก็กินก้อยงวาก้อยซีนไปพุ่นตัว <laughs> อืม โอ้ บ่มีขายด้วยนะญี่ปุ่นผมจะบอกไว้ให้ เลยกินเองนะครับผมบ่มีขายนะครับ อือหือ มันก็เป็นบรรยากาศของที่แหละครับผมพี่น้องสำหรับคลิปผมนะ ก็เป็นคลิปจากโรงงานมา บ้านจากบ้านไปโรงงานก็เป็นคลิปการใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะแอนบอลครับผม อืม ก็บ่ได้ไปเที่ยวไปคว้าทางไหนเนาะคันได้ไปเที่ยวไปทางก็สิเออได้ถ่ายคลิปได้เก็บภาพบรรยากาศสู่พี่สู่น้องเบิ่งอยู่จั่งซี้นะ อืม เดี๋ยวอยู่ในกระทะก็สิตักใส่ถ้วยไปซะก่อน มื้อเช้ามาก็เวฟใส่กระปุกเลยนะครับผม ก็เอาไปกินโรงงาน ก็กินได้ได้กินง่ายพร้อมมื้อละพี่น้องได้กินตอนเช้าพร้อม ปกติผมบ่กินข้าวเช้าเด้ ผมสิปิ้งพวกขนมปังก็ซื้อขนมปังมากิน แต่ว่าเดี๋ยวนี้งบเบิดบ่ได้ก็เลยก็เลยบ่ได้ซื้อนะครับผม อืม ลองให้กินเบิ่งแล้วแซ่บเด้พี่น้อง ผัดถั่วงอก ตำบักพริกตำกระเทียมใส่หลายๆเจียวให้มันหอมๆแล้วเอาหมูใส่ผักลงไปนู้นจังแซ่บ อืม อันนี้ผักมันยากสุกโพดตัวนะ ถึงถ่ายคลิปถึงจับกล้องกันเนาะพี่น้อง ถ้ามีคนจับกล้องให้เวลาถ่ายคลิปมันก็สิสะดวกสบายกันนี่ เวลาพี่น้องเบิ่ง <coughs> มุมกล้องมันก็สิ smooth กว่านี้นะครับผม อันนี้ตั้งกล้องเองคิดเองซุอย่างนะครับผมพี่น้อง มันก็สิได้ประมาณนี้แหละเนาะ อืม ห้องทรงตกแฮงเลยดิ ยังบ่ได้กู้ผ้าอยู่เลยกู้ผ้าเข้ามาไว้อยู่ครับผม อืม อืม อิ่มแปะเลย กู้ผ้าแล้วก็อาบน้ำอาบท่านอนตัดคลิปต่อครับผมมื้อนี้ก็ได้ อืม แซ่บอีหลี อืม มักมักดิผมผัดถั่วงอกอะมันนัวดีเด้พี่น้อง ผัดถั่วงอกใส่หมูสิครับ แล้วก็ใส่ผักหลายๆมันน่ะมันนัวดีผมว่า แต่มันก็ขึ้นอยู่กับตอนเราปรุงความคือจั่งว่าแหล้วเนาะ อืม ที่งานอีกสองอาทิตย์ก็หยุดยาวแล้วพี่น้องผมอะ อาทิตย์นี้กะเช้าอาทิตย์หน้ากะดึกแล้วก็กะเช้าที่งานอีกประมาณสามมื้อสี่มื้อก็หยุดยาวแล้วสบายพักผ่อนแล้วครับผม กับอากาศหนาวๆนี่บ่ได้ไปไสแล้วนอนแต่ห้องนี่แหละครับผมพี่น้อง อืม อืม โอ้คักปานหยังครับผม อื้อหือ โอ้ อิ่มแปะเลยครับผมพี่น้อง เฮ้ย โอ้อิ่ม โอ้ฝนตกแฮงก็เก่าตัวนี้ โอ้ดังจากจากอยู่ครับผม เอาครับผมพี่น้องกะซิประมาณนี้เนาะก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เป็นคลิปบรรยากาศหลังเลิกงานนะครับผมมื้อนี้ก็บ่ได้ถ่ายแต่โรงงานมาให้เบิ่งดอกนะครับผมเฝ้าฝนตกนะครับผมก็เลยมาถ่ายอยู่บ้านเอาเลยนะครับผมพี่น้อง ก็เป็นคลิป การใช้ชีวิตในต่างแดนเนาะพี่น้องคนขายแรงงานเนาะก็สิประมาณนี้แหละนะครับผมชีวิตเฮามันก็ บ่ได้มีอย่างหลายเนาะ แล้วถ้าไปอยู่บ้านเฮามันก็สิมีแนวท้ายนั่นท้ายนี่หลายนะว่าละอันนี้เฮาก็มาเฮ็ดการเฮ็ดงานเนาะครับผม ยามมื้อเช้าก็ไปตื่นขึ้นก็ไปเฮ็ดงานเลิกงานมานอนตื่นขึ้นแล้วก็ไปเฮ็ดงานกันมันก็มีอยู่ส่ำนี้มันก็วนลูปอยู่จังซี่นะครับผมก็ได้พยายามเก็บภาพบรรยากาศให้พี่ให้น้องได้เบิ่งนำกันนะครับสำหรับเรทเงินมื้อนี้เนาะอัปเดตเรทเงินสู่ฟังนะครับผมมื้อนี้เรทเงินอยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทนะครับผมพี่น้องหนึ่งร้อยเยนนะครับผมไปแลกเงินบ้านเฮาน่ะสิได้อยู่ยี่สิบสี่บาทนะครับผมคันถ้าหมื่นเยนก็ได้อยู่ประมาณ สองพันสี่ร้อย นะครับผมพี่น้องสองมื้อสามมื้อแล้วมันยังบ่ขยับเลยนะครับผมแต่เขาว่าวันหลังหลังวันที่สิบเก้าคันถ้าเรทเงินมันมันสิเป็นจังไดนั่นเนี่ย เขาว่าหลังหลังวันที่สิบเก้านะครับผมถ้าเบิ่งว่าเรทเงินมันมันจะไปจะไปทิศทางไหน คันถ้ามันจะขึ้นเขาว่ามันมันก็จะขึ้นไปอีกอยู่คันถ้ามันคันถ้าคันถ้ามันบ่ขึ้น หลัง หลังวันที่สิบเก้านะครับผมพี่น้องเห็นข่าวเบิ่งในข่าวนะครับผมเขากำลัง คุยกันอยู่ว่ามันสิเรทเงินมันจะไปทิศทางไหนนะครับผมสาธุเพิ่นบอกว่าเรทเงินขึ้นเงินแข็งๆแน่แม่เนาะครับผมพี่น้องคันเงินญี่ปุ่นแข็งมันก็สิโอ้ได้การแน่อยู่นะครับผม เพราะว่าเขาไอ้สิเปลี่ยนนะนโยบายอีหยังใหม่ล่ะว่าผมผมอ่านผมอ่านผมอ่านมือข่าวอยู่นะครับผมวันที่สิบเก้านี่ล่ะว่ามันจะออกมาออกก้อยแต่ผมสิมาอัปเดตสู่ฟังนะครับผม เอาสั้นละเนาะครับผมผู้ใดที่มากะคิดเอาตัดสินใจเอานะครับผมถามรายละเอียดเขาว่ามันคักๆหาข้อมูลให้มันคักๆสก่อนนะครับผมบ่ต้องฟ้าวครับผมงานหลายพี่น้องจึงได้ก็ได้มานะครับผมว่าแต่ใจเราเต็มร้อยนะครับผมว่าแต่ใจเต็มร้อยเงินเราพร้อมได้มานะครับผมบ่ต้องไปคิดยากนะครับผมเสียมาสองแสน สองแสนกว่าพุ่นละนะครับผมพี่น้องถามว่ามันคุ้มบ่ถามว่าคุ้มมันก็คุ้มอยู่แต่ว่าผมมองแค่ว่าตอนนี้เรทเรทเงินมันถูกนะครับผมคันถ้าเราสิไปกู้หนี้ยืมสินมาไปยืมเงินดอกเขามาสิพี่น้องอุ้ยซะเราสิได้คืนนะครับผมพี่น้องใช้เวลาปีกว่าเผื่อปีครึ่งมีสองปีมีนะครับผมคันถ้าไปเจอม่องบ่มีโองานก็บ่ค่อยได้เงินดีเท่าใดคันถ้ามาแล้วมาเจอม่องเอองานมี โอ ที เฮ็ดเงินเดือนออกมาแล้วหักค่าใช้จ่ายแล้วได้ส่งบ้าน สามสี่ หมื่นสี่มันก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับผมก็จังผมว่าไว้ครับพี่น้อง เสียเงินมา สองแสน กว่าซ้ำกันเบิดนะครับผมแต่ว่าพอมาเฮ็ดงานที่แท้แล้วเงินเดือนได้ได้บ่ซ้ำกันก็หลายนะครับผมผู้ได้น้อยก็หลายผู้ผู้ไอ้เพิ่นได้หลายก็หลาย แต่ว่าส่วนมากแล้วนะครับผมมันก็โอ้มันก็เว้าบ่ได้นะครับผมพี่น้องผมก็บ่รู้ว่าหม้องอื่นเขาเจ้าสิเป็นจังไดหรือว่าผู้ใดอยาก ให้เว้าอีหยังจังใดกะคอมเมนต์หรือว่าผู้ใดที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ในญี่ปุ่นนะครับผมที่เบิ่งคลิปผมอยู่กะอยากมาชี้แจงอยากมาเว้า ให้พี่น้องคนที่เพิ่นกำลังอยากคิดอยากมาเว้าเรื่องเงินดงเงินเดือนมั่งอยู่มั่งเสาหน้างานนั่นซั่นจังซี่ ยินดีนะครับผมพี่น้องมาแชร์ประสบการณ์คนในญี่ปุ่นให้คนไทยอยู่ในประเทศเราได้เบิ่งนำกันนะครับผมสำหรับผู้เพิ่นอยากหาข้อมูลมานะครับผมว่า งานนั่นงานนี่เป็นจังซั่นเป็นจังซี่นะครับผมพี่น้องผู้ใดอยากมาเว้ามาคุยกันกะติดต่อเข้ามาได้นะครับผมพี่น้องยินดีนะครับผมเดี๋ยวผมจะไปหาฮอดที่เลยนะครับผม <laughs> สำหรับผู้ใดอยากสำหรับผู้ที่เพิ่นอยากแชร์ประสบการณ์ในการเฮ็ดงานที่ญี่ปุ่นเกี่ยวกับเรื่องเฮ็ดงานเกี่ยวกับที่พักเกี่ยวกับเพื่อนร่วมงานเกี่ยวกับเงินดงเงินเดือนที่อยากมาแชร์ให้คนอยู่ทางบ้านเราได้เบิ่งได้รับชมกันก็ยินดีนะครับผมพี่น้องเอาซ่องผมเป็นสื่อกลางก็ได้นะครับผมได้มาแชร์ประสบการณ์สำหรับที่ผู้ใดที่เพิ่นกำลังอยากมาเฮ็ดงานที่ญี่ปุ่นนะครับผมกำลังหาข้อมูลหานั่นหานี่อยู่จังซี่นะครับผมพี่น้องบ่รู้ว่ามันสิเป็นจังไดบ่รู้ว่า มางานนั่นมันสิเป็นจังไดมางานนี่มันสิเป็นจังไดจังซี่นะครับผมพี่น้องยินดีนะครับผมมาแชร์มาแชร์ให้กับเจ้าเบิ้งไปนำกันนะครับผมพี่น้องเอาสำหรับเนาะสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้ซ้ำนี้นะครับผมพี่น้องกะดึกแล้วกะสิสามทุ่มแล้วนะครับผมก็จะไปกู้ผ้าอาบน้ำอาบท่าสักก่อนนะครับผมจะได้เราขอฝากนะไม่เด้อน้ำพริกกากหมูม่อนซังนะครับผมผู้ใดอยากอุดหนุนกันผู้ใดอยากสนับสนุนช่องม่อนซังชาแนลกะทักเข้าไปสั่งซื้อตามที่ผมขึ้นไปให้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนำแน่นะครับผมผู้ใดสงสัยอหย่างอยากถามอหย่างกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเลยครับหรือว่าจะทักเข้าไปในเพจผมก็ได้นะครับผมอยากให้เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้สู่ฟังอยากถามนั่นถามนี่นะครับผมยินดีนะครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็นอนหลับฝันดีสุขผู้สุขคนครับเป้ยบรรยากาศดีครับพี่น้องเปิดแอร์อุ่นๆนอนฟังเสียงฝนป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กเบ้ยครับเอาฝันดีสุขผู้สุขคนครับผมสวัสดีครับ